สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียลองแลชาแนลนะครับผมเนาะ ปกติว่าจะเก็บร้านหกโมงนะครับวันนี้มาพาเด็กๆไปเที่ยวก็ ผลสุดท้ายก็มีลูกค้านะครับมากินเรื่อยๆแล้วก็มีน้องหมาตัวที่ดำตัวเล็กนะครับที่ปานางใต้คลิปไปนะครับ เจอแล้วครับสงสัยเขาไม่เลี้ยงถ้าเด็กมันเป็นน้อง วัยรุ่นนะ อายุยี่สิบกว่าๆนะครับรับไปเลี้ยงแล้วทีนี้เอ็นอยู่ๆก็กลับมาเนาะ ไม่จะรับไปหรอกครับอยู่ๆแอบอุ้มไปครับผม กานี่ อ่าร้านข้างๆนะครับน้องเกมนะครับแล้วก็ลุงเดียกับป้านางก็ดูแลนะครับผมนะแล้วน้องเกมเขาจะเลี้ยงไว้เองครับผม เราก็ช่วยกันดูแลแล้วนะครับอีกหนึ่งตัว แล้ววันคืนนี้นะครับคิดว่าจะ ปล่อยเด็กๆวิ่งเล่นทุ่งนาสักพัก ไม่รู้จะจับได้ไหม ไม่ทราบว่าจะจับได้ไหมนะครับ เอฟ ซี นะ อืม รอ อุปกรณ์ปลอมครับ ให้เขาได้ยืดเส้นยืดสายบาง แต่ตอนนี้ติดปัญหานิดเดียวครับกลัวว่าปล่อยไปแล้วจะกลับเข้า คอกเสียโดยดีไหม แต่ก็ต้องปล่อยครับทำใจนิด คงเหนื่อยแน่นอนครับ กว่าจะได้เข้าคอกนะครับ เอฟ ซี เอา โอเค อืม เอา มานี่เลยเด้ๆอ่าไปแล้วนึงดีกับตัวเล็กไปวิ่งเล่นแล้วนะครับแล้วก็บุญรอด มาลูก ก็ไม่กล้าออกไปกับหน้าถนนหรอกครับแต่ว่าก็ต้องเดินตามเนาะ โอ้ดีใจดีใจ รอด เออ ดีใจไหมเออ อย่ายุ่งกับไก่นะอย่านะ ไปลงเล่นทุ่งนาไปเล่นทุ่งนากันครับ <laughs> โอ้ยดีใจดีใจไปลงวิ่งทุ่งนาไป เออไปไป เออไปไป ไหนดีดีอ่ะ เออมามามานี่กันเลยมา มามาดีๆมา นู่นครับ นี่ ตรงหน้านะครับ อ่าไปดีๆไปอื้อนะ โอ้ดีใจกันครับโอ้ดีใจ อ่า อ่า ดีใจ เออไปไปวิ่งกันเออ โอ้โห มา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 เร็วมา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  มาเร็วมามามา มา โอ้ดีใจดูมันรอด เออ เออเอาเล่นกันเออเอาเอา เออเอาเอา เออเอาเอา เออเอา เออเอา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  ลุงเดียวต้องนำนะครับเอาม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 าเร็วมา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  มานี่มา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  โอ้ยดีดีมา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  บุญรอดบุญรอด บุญรอด บุญรอดไอ้บุญรอด โอ้ นี่ครับ เอฟ ซี บอกแล้วว่างานข้าวกับผมบปลอย กว่าจะได้เข้าคอก
แม่คือจะวิ่งมึงมั้ง
อืม
นี่นี่ไม่ใช่แผล
คือมีทางเดียวกับต้องใช้สายจูงละแบบ กระจับกับผมไม่อันไม่รอดก็สายจูงธรรมดาเรียบร้อยหมดครับตึงแต่ปล่อยแบบสปาบไม่จูงได้เขาฉลาดครับวิ่งนี่ลุงเดีย ต้องให้ป้านางมาล้อครับ หน้าเกิน ออกหมดแรง ต่างคนต่างแกงสีก้า แต่
แยกสี่ขา
แต่ดีๆกับยิ่งเล็กไม่แต่ไรนะครับเรียกมาข้าวของ
เอาเอาไว้เดี๋ยวจะไปเป่าขนไอ้มือ
วิ่งตาม หมดหมดยังไงนะ
ยัง
อืม อืม หมดแรงครับ ทั้งเด็กๆสี่ก้าทั้งลุงเดียครับหมดแรง อืม ยังหายใจยังยังยังมือไม่ยึดครับ อืม เป็นไง ฮะ เป็นไง โอ้ ไปนอนไปทีนี้นอน โอ้ยนี่แหละครับ สุดยอด เออต้องให้ป้านางมาช่วยครับกว่าจะได้ ดีๆกับบุญรอดเออกับ ยิงเหล็กคือเรียกก้าวกอกง่ายนะครับแต่บุญรอดนี่ฉลาดครับ <laughs> ลูกเล่นมา ต้องลอม กว่าจะจับได้ กว่าจะหล่อให้ก้าวกอกได้ เออ ดูครับความที่เขาดีใจก็วิ่งเล่นกัน เอากินเสร็จนอนกันนะ อย่าซนนะทีนี้อย่าเสียงดังนะ อืม วิ่งกันแบบ สุดๆไปเลยครับผม ลุงเดียก็หอบมากกว่ามาหมดแรงป๊อกเลย เออสุดยอด แต่คือนึงนะครับมันไม่ใช่อะไรนะครับ เอฟ ซี มันมีมาที่อื่นแล้วก็มันมีไก่ไรครับผม อันตรายครับผมน้องๆก็กินไก่มือไม่ได้เลยก็หลายครับผม ที่ไม่ก็อยากปล่อยนะครับในหมู่บ้านเนาะ เข้าใจนะครับ เอฟ ซี แต่เนี่ยถ้าปล่อยก็ต้องเฝ้าแบบนี้ก็น่าเฝ้าก็ยังเอาไม่ไก่อยู่ครับ อืม โอเคครับมาเข้าเอ็กซ์ไซส์ผ่อนคลายบ้างครับผมเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับไม่ได้ลงคลิปมาให้ดูนานนะครับผมเนาะ ก็ยุ่งๆกับตีร้านดีเลยนะครับผม เปิดร้านเช้ากลับดึกเดินทุกคืนนะครับผมเนาะ แต่ว่าของกินหรือว่าของไรนะครับเรียบร้อยเด็กๆไม่ได้นอนจม แช่ พวกเออพวกเกียวได้แน่นอนครับผม ก็ยังมีลูกชายนะครับผมนะส่วนหมูอ้วนเรากับ ลุงแปะนะครับดูแล ไม่มีปัญหาครับผม แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ ยุ่งเรื่องร้านนะครับผมนะเข้าใจโดยไม่ก็ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวอะไรแต่ว่าเวลาหรือว่าปรับอะไรมันก้าวตีก็ได้ใต้เด็กๆให้ดูทุกวันนะครับอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมเนาะ ไม่ตอดไม่ติงนะครับผมมีน้องมาเล็กๆนะครับก็เอามาคืนแล้วนะครับผมสงสัยพ่อแม่ก็อาจจะแม่เลี้ยงครับผม เพราะว่าตอนก็มาจับไปนะครับลุงเดียก็ไม่ได้อยู่แต่รู้แค่ว่าเป็นเด็ก วัยรุ่นประมาณยี่สิบกว่าๆเนาะ แต่พอดีตอนกำได้ยินเสียงเขาร้องครับตอนลุงเดียเก็บร้านจะกลับบ้านเนาะ ก็เลยเดินออกไปดู แต่ตอนนี้นะครับร้านข้างๆของเกมนะครับ ก็ได้ดูแลนะครับอยู่ในห้องน้องได้เรียบร้อย แล้วก็ตามปลื้มกับน้องเกมก็ก็รับอุปการะนะครับลุงเดียได้ก็ช่วยดูแลนะครับ มานางได้เนาะ อ่าโอเค ครับไม่ต้องเป็นห่วงน้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสีนอนรับฝันดีทุกคนครับรวยสุขภาพรวยความสุขเยอะๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม